สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณบิ๊ก
รถบังคับ
มามามารีวิวรถบังคับผมขอรีวิวของผมก่อนของผมเป็นคันสีเหลืองเป็นหุ่นยนต์นะครับ
รีวิว บังคับ
นี่เห็นไหมหุ่นยนต์หุ่นยนต์เดี๋ยวก็กายร่างให้ดูนะครับ มีท้ายคลิปเห็นฟันผมไหม
ฟันผม
ฟันผมหักครับ
ฟันผมก็หัก
อ่ะ ขอบคุณบิ๊กอ่ะอันนี้ของคุณบิ๊กคุณบิ๊กรีวิวให้ดูหน่อย
นี่ ของผมก็จะมีไฟนะแต่คุณแต่ทุกคนจะไม่เห็นไฟของผมนะ
ของผม ของผมนะครับ
นี่เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยหลบหน่อยเฮ้ย นี่นี่ ทุกคนจะไม่เห็นเห็นไหมตรงเนี้ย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 สองอันเนี้ย
ผมเห็นครับผมเห็น เดี๋ยวคุณบิ๊กดูเดี๋ยวทุกคนดูค่ะ
แล้วแล้วดูใต้ของผม ไปเปลี่ยนฐานมาใหม่
ผมก็อันนี้นะคะเป็นคันเก่าก็จะมา
ไตตันแปลงร่างให้ดู
อันนี้ก็จะเป็นคันแบบรถบรรทุกแบบไม่กายย่าง วี เอส คันที่กายย่างได้นะครับแต่อันนี้เก่านะครับแต่ว่ามันยังดูใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวผมทุกคนมาดู
นี่ นี่นี่
นี่กายย่างแล้ว
ความพร้อมพอเมอร์
มากลับย่างกัน
โอ้ยนับนับ ทุกคน
นี่นะครับอ่ะคุณเบคมารีวิวเมาส์กันต่ออันนี้นะครับแป้นของผม อันนี้เอาไว้กาย่างนะครับนี่ กาย่างอันนี้
อันนี้
อันนี้ของผมมันจะบังคับยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นไม่มันไม่ใช่หมุดตื้อๆแบบคุณบิ๊กนะครับของผมเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับเดินหน้าเดินอย่างนี้ ของผมเป็นไฟด้วยตรงไหมเห็นไหมเวลาเปิดเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชม ตาเนี่ยของหนูมีไฟด้วยเปิดตรงเนี้ย เนี่ยครับผม
ผมก็เคยมี
ไหนของคุณ
ของคุณของผมไม่มีไง
ไหนคุณโชว์คุณดูไปดิ
ลบลบเฮ้ยไม่มีอะไรนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ใส่กางเกงคู่เลย ลบลบ นี่ของผมก็จะรีวิวรีโมทแต่งนะครับ
ผม ผม
นี่เห็นไหมเป็นเป็นปุ่มเนี่ยปุ่มอ่ะผมแต่งด้วยดินสอกับ กับปากกา นี่ ทุกคนก็เห็นนิดนึงนะ ทุกคน เห็นตรงนี้แล้วก็ขีด
ของผมใหญ่กว่าคุณบิ๊กนะครับ
เออไม่รู้แป๊บนึงฐานเดียวกันมั้ยเนี่ย
เดี๋ยว ถ่านเดียวกันปะเนี่ยของคุณใช้ถ่านสีอะ ฉันใช้ถ่านสีฟ้าไม่รู้
เฮ้ยนี่
ถ่านเหมือนกันเลยคุณบิ๊ก มาดูเรื่อง
แล้วก็ลาบูบูมาจากไหนไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับ
ผมมีอีกคันหนึ่งครับ
ขอขออนุญาตนะครับมันก็จะมีเสียงสะท้อนมานะเพราะเพราะคุณเห็นปุ่มอันนี้ไหมปุ่มเนี้ยที่ผมชี้อยู่มันคือปุ่มรถไฟ แต่ใคร
เดี๋ยวผมมาแป๊บผมมีของมารีวิวอีก
นี่รถบังคับคันใหญ่เลยผมบอกไว้ก่อนนะ
คุณบิ๊กผมเอาดาบมาเล่นกับคุณโดยเฉพาะนี่ครับท่านผู้ชมดาบ เรืองแสง มันไงครับ อันนี้ผมเปิดไฟนะครับผม
เขามีบางบางแล้วเขาก็มี
เยอะ
มีอันนี้ด้วย นี่นี่เขามีอันใหญ่กว่า
นี่
เนี่ยของเขานะไม่ใช่ของผมของผมมีแค่รถบังคับกับ ไอ้ลาบูบู
ของผมก็มีอะวัวเป็นสติ๊กเกอร์เลย ผมมองเห็นฟันตัวเองแล้วขำวะมามาดูเรื่องส่วนของรถกันก่อน ของผมอะแต่คันใหญ่กว่าคุณบิ๊ก เห็นไหมครับ แต่ของผมเรื่องความไว คุณบิ๊กไวกว่าผมผมช้ากว่าคุณบิ๊ก แต่ผมมีคันใหญ่นะเป็นบิ๊กฟุตอยู่ข้างหลังผมมีบิ๊กฟุตอยู่ข้างหลังแต่ว่ามันรีวิวไม่ได้อะสิมันคันใหญ่เกินเดี๋ยวมันบังหน้า
รถกระบะครับ ใช่
ใช่ไหมคุณบิ๊ก
แต่บาง ใช่แต่มันบางหน้า
มันบังคับยากอะครับผมเคยเล่นตอนเด็กๆอยู่แต่มันใช้กับอันนี้ได้นะครับมันใช้กับอันเดียวกับอันนี้ ก็คือ นี่ดาบมาดูเรื่องของดาบเรืองแสงกันต่อนะครับคุณบิ๊กช่วยรีวิวหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้
นี่เห็นไหมครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตรงตรงนี้ เห็นไหมมันเรืองแสง เห็นไหม
นี่ครับ มันไม่เรืองแสงนะครับต้องปิดไฟนะท่านผู้ชมแล้วก็ต้องไปตอนมืดซะด้วย และนี่ก็จะเป็นปลอกดาบของมันนะครับนี่นี่นี่
นี่ลอยมาแล้วอวกาศ
ของผมอ่ะจะมีของผมจะใหญ่กว่าคุณบิ๊กนะครับแต่ว่าเรื่องความไวคุณบิ๊กให้ที่หนึ่งนะครับ นี่ของผมเป็นไงใหญ่ไหมคุณบิ๊ก
รถมันหนักเพราะว่ามันมีฟาร์มฟอร์เมอร์ด้วย
ทุกคนตัวนี้นะครับถ้า คุณอยู่ก็หมีแบแบไหมครับ
อืมหมีแบแบเนี่ยไอ้พวกหมีแบแบ
บีแบแบ บีแบแบ บีแบแบ
<laughs> ใครรู้จักคอมเมนต์มาด้วยนะทุกคน
ใช่ เดี๋ยวใครฟันหักแบบผมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
เฮ้ยอย่าไปพูดเรื่องนั้นดิ
มาต่อต่อต่ออันนี้ก็จะเป็น อ่ะผมขอย้ายมุมกล้องนะครับเพราะว่าผมไม่ถนัดจริงๆผมขอย้ายแป๊บนึงนะครับ ผมย้ายมุมกล้อง
นี่รุ่น iPad เลยนะครับ เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี
ผมมาย้ายมุม
รุ่นหมีแบแบมานะครับ
ผมมาย้ายมุมกล้องครับ
คุณมันมันจะมีรุ่นหมีแบแบตัวเล็กแบกตัวใหญ่
มานะครับ ตัวนี้นี่นะของคุณบิ๊กตัวนี้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับ เป็นไงครับ
นี่ นี่ลองคันนี้
มาคันนี้
ไตเติ้ลเอามา ต้องขอเล่นมั่ง
เดี๋ยวผมจะคุณบิ๊กเล่นไป
เอ้าแล้วคุณเล่นของผมแล้วผมเล่นของคุณ นี่ความความเร็วนะครับ
นี่นะ เป็นไงครับ เดี๋ยวดูคันกวับนะครับ มาดูนะครับท่านผู้ชม ดูไว้นะ
แป๊บ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมชูกล้องให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาแข่งกัน อันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกัน
ใจครับ
แป๊บนึงอ้าวแล้วของผมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
หนึ่งแป๊บนึงอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะครับ หนึ่ง
หนึ่งสองจับไป เห็นไหมครับเห็นไหมครับเออเห็นไหมครับว่าความไวคุณนี่กลับมากลับมา เออเงี้ย
เออ รู้ป่ะใครถือกล้องผมเอง
ใช่ครับ นั่นแหละครับทุกคนก็อยู่
ไตตันจะทับปุ่ม
ทุกคนก็อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าว่าใครอะ ไวกว่ากัน แป๊บนึงครับ อะไรคะแม่ กลับมาแล้ว เอาครับเอาเดี๋ยวจะซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างๆเดี๋ยวแม่เดี๋ยวตาจะซื้อก๋วยเตี๋ยวข้างๆให้คุณอยาก ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวข้างๆหนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวข้างๆป้อมตาที่เป็นน้ำซุปสีดำมาเดี๋ยวหนูบอกตาแป๊บนึง
ทำฟอร์มแป๊บนึงนะครับเพื่อนเพื่อนผมกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ครับ
โอเคเดี๋ยวหนูบอก ตา
ขออภัยด้วย
ครับตาเดี๋ยวหนูขอก๋วยเตี๋ยวดำๆที่หนูเคยกินตอนเด็กๆนะ
ผมรอก่อน
ที่หนูชอบกินบ่อยๆอ่ะ
งั้นเรามาเต้นรอกันก่อน
ไอ้ลูกชิ้นน่ะไอ้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน่ะ
ดึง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 
เดี๋ยวก่อนก็ได้ครับ
ดึงดึงดึง
บอกแล้ว ครับ แม่ก็โอเค
ทุกคนมีเพื่อนผมมาแล้ว เมื่อกี้ใครเห็นบ้างครับมันตลกมากเลยนะครับ
กลับมาแล้วครับ
เฮ้ยตกใจ
อ่าแล้วไหนไหนแล้วนะดาบนะ
มา
คุณบิ๊กมารีวิวกระเป๋าของคุณบิ๊กหน่อย อันนี้ของคุณบิ๊กมีนะ
แต่ตั้นดูมันดิฟไอ้กับเดมุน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 ไอ้กับมารอไอ้กับเดมุน
เฮ้ยแต่ว่า มาของผมนะจะมีสามอย่างของคุณ
อ้าว รีโมทผมอะ
ของ ไม่รู้
ทับ
ของเนี้ย
ในทับอยู่อะ
อันนี้ไง อันนี้ของเนี้ยของคุณบิ๊กจะมีสองอย่างนะครับแต่ของผมมีกี่อย่างครับที่ผมมาวารีวิวสองอย่างเช่นกันครับมีดาบกับ
สามสาม
ดาบใหญ่ครับดาบใหญ่ เดี๋ยวผมเอาไปฟาดบิ๊กแป๊บนึงครับ
เอ้ย อย่าชูกล้องมานะ อ้าไม่มันจะตอกผม
อย่าคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับบ๊ายบาย